อธิบดีปศุสัตว์ เจรจาขยายตลาดส่งออกสินค้าปศุสัตว์ไปยังมาเลเซีย อธิบดีปศุสัตว์ เจรจาขยายตลาดส่งออกสินค้าปศุสัตว์ไปยังมาเลเซีย อธิบดีกรมปศุสัตว์นำทีมภาครัฐ และเอกชนหารืออธิบดีกรมสัตวแพทย์บริการสหพันธรัฐมาเลีย กระชับความสัมพันธ์ และส่งเสริมความร่วมมือด้านสุขอนามัยสัตว์ด้านส่งเสริมการค้าสินค้าปศุสัตว์ระหว่างกันพร้อมติดตามความก้าวหน้าที่ไทยขอขยายตลาดส่งออกเนื้อโคเนื้อแพะและเนื้อสุกรไปยังมาเลเซียนายสัตวแพทย์สมชวนรัตนมังคลานนท์อธิบดีกรมปศุสัตว์กล่าวว่าเมื่อวันที่ 23 พฤษภาคม 2567 ได้นำคณะภาครัฐและเอกชนเข้าพบดร.อัคเมอร์บินที นกะฮอมิดอธิบดีกรมสัตวแพทย์บริการ Department of Veterinary Services ณ กรุงกัวลาลัมเปอร์สหพันธรัฐมาเลียเพื่อกระชับความสัมพันธ์พร้อมทั้งหารือเรื่องข้อกำหนดด้านสุขอนามัยสัตว์ความร่วมมือด้านการค้าสินค้าปศุสัตว์และติดตามความก้าวหน้าการขอเปิดตลาดสินค้าปศุสัตว์โดยผู้แทนภาครัฐได้แก่กรมปศุสัตว์อัครราชทูตที่ปรึกษาฝ่ายเกษตรประจำสถานเอกอัครราชทูตณ กรุงจาการ์ตาผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการค้าในต่างประเทศณกรุงกัวลาลัมเปอร์รวมกับผู้แทนเอกชนภาคการผลิตและส่งออกสินค้าปศุสัตว์ผลจากการหารือร่วมกันทั้งสองฝ่ายเห็นควรพัฒนาความร่วมมือด้านสุขอนามัยสัตว์ด้านการค้าและการอำนวยความสะดวกทางการค้าสินค้าปศุสัตว์ระหว่างกันให้มากยิ่งขึ้นทั้งนี้ฝ่ายไทยได้แสดงความพร้อมที่จะเป็นผู้ผลิตสินค้าปศุสัตว์ที่มีคุณภาพและมาตรฐานปลอดโรคและปลอดภัยโดยเฉพาะเนื้อโคเนื้อแพะและเนื้อสุกรเพื่อตอบสนองและสนับสนุนนโยบายความมั่นคงทางอาหารของสหพันธรัฐมาเลียที่สำคัญกระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยกรมปศุสัตว์มีแผนการผลักดันการขยายตลาดสินค้าปศุสัตว์ไปยังต่างประเทศอีกหลายประเทศโดยเฉพาะอย่างยิ่งประเทศที่มีกำลังซื้อสูงอย่างสหพันธรัฐมาเลียเพื่อเป็นการเพิ่มปริมาณการส่งออกสินค้าปศุสัตว์สร้างรายได้เพิ่มให้แก่ภาคการผลิตปศุสัตว์ซึ่งเป็นไปตามนโยบายของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในปี 2566 ที่ผ่านมาไทยสามารถส่งออกสัตว์มีชีวิตและสินค้าปศุสัตว์ไปยังสหพันธรัฐมาเลเซียรวมมูลค่า 16,463 ล้านบาทประกอบด้วยโคมีชีวิตมูลค่า 1,078 ล้านบาทกลุ่มอาหารสัตว์เลี้ยงมูลค่า 4,702 ล้านบาทสินค้ากลุ่มเนื้อสัตว์ปีกมูลค่า 5,602 ล้านบาทส่วนใหญ่เป็นสินค้าเนื้อไก่ดิบสินค้ากลุ่ม non-frozen มูลค่า 4,545 ล้านบาทส่วนใหญ่เป็นสินค้ากลุ่มไอศกรีมและสินค้าอาหารปศุสัตว์มูลค่า 536 ล้านบาท